Back กลับมานะถามว่าทำไมเราถึงต้องการเร่งผลตอบแทนกันขนาดนั้นนะผมขอย้อนกลับไปเรื่องของตัวพลังของการทบต้นของเงินแล้วกันฮะซึ่งจริงๆไอ้ตรงเนี้ยมันมี3ปัจจัยนะก็คือเป็นเรื่องของตัวเงินระยะเวลาแล้วก็อัตราผลตอบแทนนะฮะ ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ฮะคือเราเนี่ยชอบไปเร่งตัวอัตราผลตอบแทนกันนะฮะ นั่นหมายความว่าจริงๆเราอาจจะมีปัญหาเรื่องของตัวเงินต้นหรือว่าระยะเวลานะทำให้เราเนี่ยต้องไปเร่งตัวผลตอบแทน มันขึ้นมานะฮะ แต่แน่นอนครับถ้าไม่ลงทุนเลยเนี่ยไอ้กำลังซื้อหรือเงินของเราเนี่ยก็จะเสียไปนะยังไงการลงทุนเนี่ยก็ดีกว่าการที่ไม่ได้ลงทุนแน่นอน แต่ว่าก็ต้องลงทุนให้ถูกสินทรัพย์ด้วยนะบางสินทรัพย์การถือเงินสดเฉยๆอาจจะดีกว่านะฮะ แล้วหลังจากที่ได้พูดคุยกับคนหลายๆคนนะฮะหรือเทรดเดอร์นักลงทุนหลายๆคนนะ ผมขอ ทำเป็น journey ประมาณนี้นะครับก็คือแบบเราจะเริ่มต้นจากการเป็นมือใหม่นะผ่านการลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะฮะ เจอจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะไม่ว่าจะเป็น เปลี่ยนแล้วแบบเทรดแล้วได้กำไรเลยหรือว่าเปลี่ยนจนแบบออกจากตลาดไปเลยนะซึ่งส่วนใหญ่จริงๆผมจะเจอก็คือออกจากตลาดไปเลยนะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆระยะเวลาของแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะบางคนนะสตาร์ทมือใหม่นะ2ปีนะสามารถทำกำไรได้สม่ำเสมอ